สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวนะครับ เป็นเครื่องเออตั้งเวลาอัตโนมัตินะครับ โอเค อันนี้ลูกค้านะครับที่สั่งเข้ามานะครับ คือจะนำไปใช้กับการเพาะถั่วงอกนะครับ การทำงานก็คือจะมีปลั๊กที่เป็น Input นะครับ ก็คือต่อจากไฟบ้านนะครับ แล้วก็จะมีปลั๊กตัวนี้นะครับ ปลั๊กคือ Output นะครับ ต่อจากต่อกับปั๊มหรือว่าตัวที่เราต้องการให้ให้ทำงานโดยที่สั่งการจาก timer นะครับ วิธีการทำงานนะครับ มันจะมีตัวล็อกตัวนี้นะครับ ให้เรากดคำตัวเคลียร์ตัวนี้นะครับ กดย้ำๆ สามสี่ ทีนะครับตัวล็อกตัวนี้จะหายไปนะครับ หลังจากนั้นให้เรากด ที่ manual นะครับ ถ้าเรากด auto นะครับ จะเป็นการสั่งงานแบบที่เราตั้งเวลาไว้นะครับ อันนี้ผมตั้งเวลาให้ลูกค้าทุกๆสองชั่วโมงนะครับ ทุกๆสองชั่วโมงครั้งละห้านาทีนะครับ อย่างเช่นผมเปิดที่หกโมงนะครับ เขาจะสั่งการปิดที่หกโมงห้านาทีนะครับ เวลาต่อไปอีกสองชั่วโมงก็คือแปดโมงนะครับจะเริ่มการลดอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ปิดที่แปดโมงห้านาที อันนี้คือโปรแกรมนะครับ auto ต่อไปนะครับเราจะ ทำการเปิดแบบ manual นะครับ ให้เรากดอีกทีหนึ่งจะไปที่ปุ่ม on แล้วไฟตัวนี้จะเปิดนะครับ ผมจะสั่งการให้พัดลมตัวนี้นะครับ เปิดทำงานนะครับ ถ้า อย่างสมมุติว่าเรา เปิดมาที่โปรแกรม auto นะครับ เขาจะเป็นแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นถ้าเราจะทำการปิดนะครับ ให้เรากด ไปไปที่ off แบบนี้นะครับ ลักษณะการทำงานจะเป็นแบบนี้นะครับ โอเค ก็ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจ เครื่อง timer นะครับ เครื่องตั้งเวลาอัตโนมัติก็ สามารถ inbox ตามช่องทางที่ผมได้ลงคลิปไว้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น YouTube นะครับแฟนเพจนะครับ แล้วก็ตัว TikTok นะครับ สามารถ inbox เข้ามาถามสอบถามราคาก็ได้เลยนะครับ โอเค ขอบคุณมากนะครับ